หนูนาบ่ทันตื่น วันสงกรานต์พี่น้องสวัสดีเด้อค่ะ ข้อยกินผักหมด ข้อยลืมอัดคลิป <laughs> ตอนบ่ายๆ กินขนมเส้น น้ำหนักมันขึ้นไว ข้อยหมายถึงข้อยเด้ น้ำหนักขึ้นไว เนี่ย ตัวบวมนำ เพิ่นถาม อันพวกเจ้าถามข่อยเนาะ อันคุณตุ๊ก ชื่อตุ๊กตาใช่ไหม ก็ถามว่าไปทำหน้ามาไหม ทำฟิลลงฟิลเลอร์ไหม เฮ็ดฟิลลงฟิลเลอร์บ่ เป็นหยังคือหน้าเด็ก ฟิลเลอร์ฉีดค่ะ ฟิลเลอร์โบท็อกซ์ฉีด ข่อยกินไปนำเว้านำเด้อ เป็นหยัง อันนี้คือต้องยอมรับความจริงก่อนเด้อค่ะ อย่าฟ้าวว่าให้ข่อย น้ำหนักข่อยนะมันลง 16 กิโล แผ่นหลงแผ่นหลังข่อย ตูดขาของข่อยเนี่ยมันลดเมิด ทีนี้มันเลยมาออกหน้า ออกหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหี่ยวตาบซาบ มันจะเป็นร่องลึก ร่องน้ำหมากเลย 16 กิโลน่ะ มันไม่ออกใบหน้า หน้าเหี่ยว ร่องน้ำหมากลึก หน้าคือลิงกังเนี่ย เอาอีหลี บ่ต้องให้ผู้ใดมาบูลลี่ ข่อยบูลลี่เจ้าของเองเลย เอาเนี่ย มันออกหน้า ข่อยก็เลยไปฉีดโบท็อกซ์ ไปเติมฟิลเลอร์อยู่หม่องเนี่ย ช่วงแรกน่ะเติมหนักค่ะ หลังจากนั้นมาปี 2 ปีก็เติมเบาหน่อย หน้ามันอิ่มเต็ม น้ำหนักข่อยลด ปกติหน้าอิ่มเต็ม เติมบ่แม่นว่าขี้ตั๋ว แต่ประเด็นหลักๆ ก็คือถ้าพวกเจ้าน้ำหนักลดแปด ถ้าน้ำหนักพวกเจ้ามันลดนะ ขอโทษเด้อ ถ้าน้ำหนักพวกเจ้าลดเนี่ย หน้าพวกเจ้ามันสิบ่ตอบคักคือข่อยดอก ของข่อยเนี่ยมันเกินพิกัด 16 โลไง น้ำหนักข่อย 60 ข่อยลดเหลือ 44 ก่อนที่ข่อยสิไปตัดหนังหน้าท้องข่อย น้ำหนักพวกเจ้าลด 4-5 โล หน้าพวกเจ้ามันจะเด็ก มันเกี่ยวกันบ่ เกี่ยวกัน ลองลดเบิ่งน้ำหนักอะ แล้วพวกเจ้าแค่ไปเติมอันซีซีเดียว พอหม่องที่มันอันเป็นเว้าๆ น้อยๆ น่ะ บ่ต้องไปเติมหลายค่ะ แต่ของข่อยน่ะมันโพดโพ 16 โลพี่น้อง ข่อยก็เติมเที่ยสองเที่ย ปัจจุบันนี้ปีกว่าแล้วก็ไม่ได้ไปเติม ข้อดีของมันก็คือลดความอ้วน มันบ่หนักโต ไปได้สบงสบาย หน้ามันบ่เฒ่ามีส่วนบ่ กินผักหลายมีส่วนบ่ หัวเราะบ่เครียดนำมีส่วนบ่ มีส่วนมาก จั่งใดก็ตาม ข้อยก็ขอลดความอ้วนก่อน ข้อยอยากสวย เอาเลย แต่กี้เอว 23 เนาะ ข้อยกินเว้าไป ข้อยกินไปเว้าไปเด้อ เว้าไว้นำ เอว 23 นี่ 21 ยามมื้อเช้าข้อยมีวินัยออกกำลังกายนะ ข้อยบ่อยากกลับไปอ้วนอีก เอวอีหลีค่ะ ร่างกายนี่มีแต่อาหารเสริม โปรตีนก็ต้องกิน คอลลาเจนก็ต้องกิน เฮาเฒ่าแล้วเฮาต้องกินอาหารเสริม อายุเฮา 40 50 ปีต้องกินอาหารเสริมค่ะ อาหารหลักเฮาก็กินไปบ่ ทั้งเค็มทั้งอีหยัง โอ้ย เราต้องคนเสียเนาะ แต่ว่าข่อยนี่ ข่อยสายอาหารเสริม ข่อยกินแล้วเห็นผลจากตัวข่อย ข่อยเลยมัก เท่านั้นแหละ ขนมหวานกินบ่กิน แต่ว่าไม่ได้กินบ่อยๆ ขนมหวาน พวกน้ำอัดลมเนี่ย เนื้อหนังมัง เนื้อเป็นน่อง พวกเนื้อส้มเนื้อสัตว์ข่อยก็ตัด เบียร์เนี่ยข่อยก็ตัดมาหลายๆ เดือนแล้ว นี่แหละคือความภูมิใจเจ้าของ อยากดูแลเจ้าของ เบียร์ข่อยก็ตัดนะ โกโก้ ถ้าบ่มีโกโก้กับกาแฟข่อยขึ้นเดือนละ 3-4 โล โกโก้กินได้หมดที่เป็นมนุษย์กับกาแฟ สองแถมสอง 680 บาท คนพุงใหญ่พุงสวดๆ บ่ได้บูลลี่ผู้ใดเด้อค่ะ อยากแนะนำ คนพุงใหญ่พุงสวดมักกินจริงๆ เจ้ามาถืกทางแล้ว เบาหวานความดันกินได้ ข่อยมักอาหารเสริม ข่อยกินแล้วข่อยได้เห็นผลกับเจ้าของ ข่อยอธิบายได้ชัดเจน มันส่ำลูกข่อยแล้ว กาแฟกับโกโก้ ลองน้ำหนักลดเบิ่งหน้า พวกเจ้ามันจะเด็กน้อย ไปเติมก็บ่ได้หลาย ไปเติมบ่ได้หลาย หนัก ลดน้ำหนัก 4-5 โล ออกกำลังกายนำ ละ ถ้าบ่มีลูกสาวนี่ โอ้ ไปนี่ขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บ ข่อยกินอาหารเสริม ข่อยกินจนเขาเป็นลูกข่อยแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เติมนะคะ เติมค่ะ เติม ไม่ได้เติมแบบนี้ เดี๋ยวนี้บ่ได้เติมปีกว่าแล้ว บาย